วิธีหาตั๋วตีบอส battle เยอะๆ เพื่อที่เราจะสามารถได้รับเหรียญเอาไปเปิดสุ่มรับหุ่น และก็ของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ที่อัพ skill ก็มีตัวละครก็ได้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม SD Gundam G Generation สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับสำหรับเมนูกิจกรรมก็จะอยู่ตรง stage เลือกในส่วนของอีเวนต์นะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลย Gundam Seed ASTRAY เราสามารถ To Event และก็ไปลงด่านอีเวนต์ได้ เขาก็จะมีด่านระดับธรรมดา แล้วก็ด่านระดับ hard แต่ด่านระดับ hard เราสามารถทำการกวาดล้างได้วันละ สาม ครั้ง แต่ถ้าเป็นด่านแบบปกตินะครับ เราก็จะสามารถกวาดล้างได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับพลังงานที่เรามี และในการลงด่านพวกนี้แน่นอนเราก็จะได้รับของรางวัลเป็นพวกตั๋วบอส ซึ่งเราสามารถเพิ่มของรางวัลที่เราได้รับได้นะครับ การที่เราจะเพิ่มได้จะขึ้นอยู่กับหุ่นในกิจกรรมนี้ เขาก็จะมีตรงนี้อยู่นะครับ เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มมากขึ้น ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลย ถ้าเอาแบบง่ายหน่อยก็ลงกันดั้มที่อยู่ในกิจกรรมเนี่ยให้หมด ไม่ว่าจะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ระดับ ยู อาร์ แต่เราต้องใส่ไม่ซ้ำนะครับ ถ้าเราทำการใส่ซ้ำของรางวัลจะไม่เกิดผล เห็นไหมมันจะติดเครื่องหมายห้าม ฉะนั้นเราอาจจะต้องหาหุ่นแบบไม่ซ้ำมาทำการลงให้ครบ เปอร์เซ็นต์ที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการอัปเกรดดาวได้ ต้องเป็นการอัปเกรดดาวของหุ่นนะ อย่างเดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดหุ่นตัวนี้ นี่เลย ก็ปลด limit break เพิ่มระดับดาวเข้าไปนะครับ จัดไปอีก สอง ดาวสำหรับตัวนี้นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ของหุ่นก็จะเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราทำสามดาวได้ ในทุกๆตัวบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นแบบเยอะแบบมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆอาจจะลงไปก่อนสักเล็กน้อย แล้วไปทำการตีบอส เพราะว่าการตีบอสเราจะสามารถทำการ skip ได้ขึ้นอยู่กับใบบอสที่เรามี แต่การ skip เนี่ยเราก็จะมีโอกาสเจอบอสระดับพิเศษ เป็นหุ่นแบบพิเศษนะครับที่เขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราต้องทำการตีเพื่อที่เราจะได้รับเหรียญเพิ่มมากขึ้น แต่เขาก็จะมีเวลาจำกัดนะครับให้เราตีเนี่ยจะใช้ตั๋วน้อยนะครับในการลงแล้วเราก็จะได้รับเหรียญเยอะขึ้น ก็สามารถไปลงตีได้ แต่แนะนำให้ลงหุ่นระดับสูงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสมันจะตีค่อนข้างยากทีมหลักของเราอ่ะที่ลงได้ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการเปิดสุ่ม เพราะวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างหุ่น เราต้องทำการเปิดสุ่มมา ถึงจะสามารถสร้างได้ เอาเป็นเป็นตัวเพิ่มของรางวัลที่เราได้รับพยายามทำให้ได้ สาม ดาวทุกตัวนะครับอย่างที่เกิน แล้วก็ในส่วนของของรางวัลในกิจกรรมที่เราใช้เหรียญเปิดสุ่ม เราจะได้อะไรบ้าง แน่นอนเราจะได้เศษชิ้นส่วนนะครับตัวส สามนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อัพ skill อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าแรกนะครับก็จะมีหน้าที่สองหน้าที่สามหน้าที่สี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือเราสามารถเอาเหรียญเนี่ยเปิดสุ่มทีละสิบครั้งหรือเราจะปรับเป็นห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้งจากตรงนี้ก็ได้เราก็จะประหยัดเวลาในกรณีที่เราจะเอาของทั้งหมดทุกอย่างนะครับก็กดไปแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้รับทั้งหมดเลยนะครับในหน้านั้นเนี่ยเขาก็จะเปิดสุ่มให้หมดหรือเราจะเปิดทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะครับเปิดไม่ต้องหมดอ่ะเราก็กดไปนะครับเพียงเท่านี้ก็ได้รับของรางวัลแล้วเห็นไหมอ่ะจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการรีเซ็ตของรางวัลนะครับแต่มันจะมีอีกสองอันใช่ไหมที่ผมยังไม่ได้ทำการกดนะครับโอเคตอนนี้ก็ของหมดแล้วนะครับในหน้าแรกเราก็มาเช็ครางวัลว่าเราได้หมดแล้วจริงนะเราได้หมดแล้วโอเคนะแล้วก็ทำการรีเซ็ตของรางวัลนะครับจากตรงนี้กดเลือกในส่วนของรีเซ็ตแล้วก็กดรีเซ็ต reward นะครับเพียงเท่านี้ก็จะมาขึ้นสู่หน้าที่สองแล้วหน้าที่สองก็เราจะได้เป็นหุ่นตัวมาเลยนะครับแล้วก็จะมีตั๋วด้วยเรียกได้ว่าเขาแจกตั๋วค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกเลยนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับนี่พยายามหาหุ่นอัปเกรดดาวอะไปลงแต้มบอสเยอะๆนะครับทำให้ได้แต้มบอสเยอะๆก่อนทุกอย่างก็จะง่ายอ่ะอันนี้ผมได้หุ่นมาแล้วอีกสองตัวนะครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็จะมีที่อัปเกรดแล้วก็ของรางวัล reward อ่าเราอาจจะยังไม่รีก็ได้หรือเราจะรีเลยก็ดูก่อนว่าเราจะเก็บหมดไหมส่วนผมเนี่ยผมยังไม่รีนะครับผมก็จะเอาของทั้งหมดนะก็เปิดไปอีกนะครับอีกหกสิบหกครั้งเพราะยังไงของหลังๆก็เกลืออยู่แล้วก็จะเอาหมดทุกอย่างนะครับในของรางวัลในส่วนนี้นะครับโอเคหน้าที่สองเรียบร้อยแล้วเราก็กดรีเซ็ตนะครับ reward ขึ้นสู่หน้าที่สามนะครับหน้าที่สามเราก็กดใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ได้ตัวละครเรียบร้อยเป็นของรางวัลใหญ่เราจะรีได้เลยก็ได้นะแต่ถ้าเราไม่รีแน่นอนเปิดต่อสิครับแบบนี้ของแจกขนาดนี้เรารีบรีไปทำไมเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับจึงกล่องสุดท้ายยังเหลือของรางวัลอยู่แต่แต้มเราไม่พอคราวนี้ผมก็เข้าสู่การอัปเกรดหุ่นแน่นอนว่าเราได้หุ่นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสองตัวแบบนี้แต่เรายังจะไม่สามารถอัปเกรดดาวได้นะครับการอัปเกรดดาวต้องมาทำการสร้างก่อนโดยหลักๆเลยก็คือเขาจะเป็นวัตถุดิบในการสร้างนะครับโดยใช้เฟืองแบบนี้นั่นเองเราก็ไปสร้างหุ่นมาก่อนเลยผมก็รับของจากตรงนี้มาด้วยแล้วก็กดทำการสร้างหุ่นแบบไล่ระดับเราก็จะได้ตุ๊กตา เอ็ม เอส Doll แล้วก็มาทำการสร้างหุ่นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตัวไหนนะครับแต่ตัวบนน่ะจะสร้างง่ายหน่อยเพราะว่าจะใช้หุ่นแค่ตัวเดียวนะง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างหมดอยู่ดีนะครับแบบนี้ชวิง แล้วเขายังมีของรางวัลจาก mission ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถมารับได้ปึ๊บส่วนที่เหลือก็ไปทำการใส่หุ่นเพื่อเพิ่มของรางวัลไหนลองอัปเกรดหุ่นตัวดำหน่อยละกันนะครับนี่เลยขึ้นไปก่อนสองดาวแล้วมาดูเปอร์เซ็นต์ที่เราได้รับนะครับสองดาวนี่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนถ้าเป็นหุ่นระดับ เอส อาร์ ตัวอื่นนะครับนอกจากเราจะเปิดสุ่มแล้วบางตัวเราสามารถทำการสร้างได้ถึงแม้บางตัวอาจจะบวกผลให้น้อยแต่สามดาวยังไงก็เปอร์เซ็นต์โดยรวมจะบวกเยอะแบบมากๆนะครับโดยถ้าเราจะทำการสลับเราสามารถทำการบันทึกทีมของเราได้นะครับอย่างตรงนี้อ่าเราก็บันทึกไว้ ทีมที่สองเราก็ทำการบันทึกไว้ ส่วนในกรณีที่เราจะไปตีบอส เพราะว่าถ้าเป็นบอสแบบพิเศษใช่ไหมครับ เราจะทำการ skip ไม่ได้ เราก็เลือกทีมของเรา และก็กดที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะทำการลงทีมที่เราเซตไว้ที่มีระดับพลังสูงๆมาให้นะครับ แบบนี้ที่เหลือเราก็ไปทำการโจมตีแบบปกติ เราจะได้สามารถจบได้ในหนึ่งรอบ โดยที่เราประหยัดตั๋วของบอสนะครับในการลงแบบนี้ก็เอาไปต่อสู้ เพราะว่าเลือดของบอสมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นอย่างนี้ก็คือ สามสิบหก หลอดนะ แล้วก็ต้องตีลูกน้องไล่ไปด้วยนะครับ ไม่ตีก็ได้แต่เราก็น่าจะไม่สามารถ <laughs> จบพวกนี้ได้อยู่ดีนะฮะ ก็ควรจะต้องลงพวกตัวละคร assist นะครับ ตัวละคร support นะครับมาช่วยโจมตี ลงพวกตัวละคร damage ด้วยก็ได้นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะ คือลูกน้องอาจจะไม่เก่งแต่แค่บอสน่ะเลือดมันเยอะนะครับ เขาจะไม่จบเลยแบบง่ายๆ ต้องหาตัวอื่นตีด้วยแบบนี้นั่นเองนะครับ ปาดเข้าไป ติวติวอ้าวหลบด้วยซาซาบีโจมตีนะครับแสนสองแล้วก็ตีตัวนี้ท้ายไปลงบอสโอ้โหฉลาดอยู่เหมือนกันนะครับบอสเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ที่เหลือก็ลุ่ม เพราะว่าบอสเขาจะมีจำนวนรอดที่เราสามารถตีได้เนี่ยถ้าได้ turn ของ assist นะครับก็จะช่วยทำ damage ได้ขึ้นอีกนิดนึงอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็โอเคอยู่ปึ๊บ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 ค่อยๆตีไปนะครับ อันนี้ Justice Gundam โหดเลยไหมสายป้องกันนะครับ <laughs> อยากได้ Strike แต่ไม่ออกไม่เป็นไร เราว่ากันต่อไป แต่ไม่ใช่ Striker นะครับ Strike เฉยๆนะ Striker นี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งโอเค เลือดเหลือ ยี่สิบสาม หลอดนะครับ นี่มีตัวป้องกันนะครับ ส่วนบอสดู เอส พี ห้าแสนนะครับ เหลือ สี่แสนแปดหมื่น แล้ว turn ของฉัน เดี๋ยวเจอน้องขวานนะครับ มาชูสับ แล้วก็พวกตัวละคร sup buff ช่วยโจมตีนิดหน่อยก็เอาแล้วนะครับ แปดพัน สองหมื่น เออ ปาดด้วยตัวนี้นะครับ สองหมื่นหกพัน แล้วก็มาชูสับเปิด buff เพิ่มพลังโจมตี แต่ตัวอื่นต้องตีก่อนนะครับ โบเข้าไป สามหมื่น นะครับ เบาจ้าเจอเอ็กเซียหน่อย เหลือเหลือ สิบสอง หลอดจิ้ว แล้วก็แปดหลอดสุดท้าย อีก turn หนึ่งน่าจะได้อยู่ครับ พลังเหลือล้น เราต้องตีแบบประหยัดเข้าไว้ ถึงจะคุ้มค่า เลือดเหลือแค่ สาม หลอดสุดท้าย สอง หลอดสุดท้าย Striker ว่าไง ตุ้ง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งหลอดสุดท้าย มาชูสาบเรียบร้อยปิด นี่ก็คือมอนแบบพิเศษหรือบอสแบบพิเศษเราไม่ตีก็ได้นะ แล้วแต่นะครับก็จบไป จบเสร็จเราก็ได้เหรียญมา เจ็ดสิบห้า ซึ่งมันได้เยอะมากกว่าการลง Expert อยู่แล้วนะครับ ที่เหลือเราก็อาจจะทำการกวาดล้างใหม่นะครับ skip ไปปุ๊บอันนี้ก็เจอหรือเปล่ารอบนี้ ได้มา ห้าร้อย เหรียญนะครับ แต่ไม่เจอ แล้วก็เอาเหรียญไปทำการสุ่ม เพื่อเอาของรางวัลที่องค์ที่ up skill บอกเลยนะครับว่าของดีเนี่ยมีตลอดจนไปถึงรอบที่หกอ่ะได้ที่ up skill ขั้นสูงด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เราได้มาก็ทำการเปิด ถึงแม้จะเปิดตู้แบบพิเศษไม่ได้ แต่เปิดตู้ธรรมดาได้อยู่นะครับ ก็ไปลุ้นดูว่าเราจะได้ตัวไหน ดูฉากการเปิดซะก่อน ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะฮะ มาไหมล่ะ ยู อาร์ อื้อหื มีกล่องทองนะครับ เกลือครับผม รอบนี้ เอส อาร์ อาร์ นี่ เอส อาร์ นะครับ กล่องทองกล่องเดียว เออ เรียบร้อย นี่สินะ ของรางวัลที่เราได้รับกับ part นี้ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำกิจกรรมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับ เราจะได้ทั้งหุ่นแล้วก็ของรางวัลมากมาย พร้อมกับนักบิน อย่าลืมมาเล่นกันนะ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปแล้วครับ